ไปตลาดมันตลาดหน้าใหม่มันทางเอามันจำอะไรหนาว่าจำอะไร
เดี๋ยวตลาด
มันไม่บอก
ต้องกระเป๋าเลย
ได้อยู่หน้าเลยหน้า
เอากระเป๋าเลย โอ้ โทรศัพท์ ชาร์จอยู่นี่ โทรศัพท์ที่อยู่นี่จะลูก แล้วก็อีกคนเครื่องกำลังไลฟ์อยู่
พอแล้วกิน
ไม่ได้
กินกิน
เย้
ห่วง
เราใหม่
ว่างตัวแล้ว เอานี่ไปนะ
น้ำสูงไม่เท่ากับทาง
ลืมบอกอ่า
กินได้
ไอ้สติที่มาเลย
มันนุ่มอยู่ก็มักอยู่แล้ว
เจ้าไปไหน
มันอยากง่ายเลย
ว่า
เอาข้าวเลย
เขาหมักแล้วมันนุ่มแล้ว
ก็เลยเจ้าเรา
ทานข้าวนะคะทุกคน ที่สุแม่สุสนาบอก อิตาลีชัดเจนไม่หมูเลย
คนบ้านเราเยอะเนาะ
สวัสดีค่ะแม่สุนาคุณพัทรมนสวัสดีนะคะ
เอาอีกไหมผมเอา เราใช่ไหมพวก
เดี๋ยวแม่ทำด้วยจ้ะ
ไม่รู้นะ
ขาขาจะไหนด้วย
ขอบคุณพี่โรนะคะวันนี้นะคะขอบคุณมากเลยจ้ะ
บอกให้
ขอให้
ว่าเป็นยูทูบ
รวยๆนะคะมีความสุข
เนาะมากเนาะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
อ่าเป็นนะ
ก็ได้
เราไปอันนี้อันนี้คือมื้อนี้เลี้ยงที่บ้าน เดี๋ยวจะมีเลี้ยงแบบคาราโอเกะนะคะอยู่โรงเพลงเนาะ
เนี่ยถ้าเราเองบอก
ข้างดูหมอด้วย
แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยแต่เราเองมีอาหารใช่ไหมไปถึงร้องเพลงอย่างเดียวเลย
มีอาหารด้วยค่ะ
เราแม่เดียว
ใช่ไหม
มีอาหารด้วยมีร้องเพลงด้วยพี่โรวันนี้แกนั่งร้องเพลงแกมีความสุขมากเลยเสียงแก
เรื่องเขียนว่าเรา
ไหน
ดีดี
ตะวันแดงมันคอต่อ
โอ้ยสองแนวสองข้างเนี่ย
พี่โร
ถ้าแต่ว่าแกเนี่ยเปรี้ยวยาสีไม่ได้นิดหน่อย
อเมริกาชอบจากขอบคุณมากค่ะจากอเมริกาสวัสดีจ้ะขอบคุณ
ลูกไม่ได้สีผิวเนาะ ลูกเลย
อยากอยากที่จะไปนั่งแล้ว
มาก โอ้คราวนี้ลุงป้าลุงป้าพี่โรจับ
โอ้ย
ฝนไม่ตกฝนไม่ตก
ไมค์เลยสามไมค์ ยกเนี่ยยกเลยค่ะยกให้เลยจ้ะ
ไปละ รู้ที่เดือน
นี่ที่โรก็ฝนให้
ลุงก็จะได้เล่นร่างกายด้วย
ก็ไปด้วย
ก็ก็มันเห็นฝนมาแล้วก็เลยวิ่งมาก็เลยเอาเสื้อกันฝนไปแล้ว
ก็
เปียกตั้งแต่สวัสดีคุณแฟนด้วยจ้า
เรื่อง
อยู่กับคุณเพชรรักสวัสดีจ้า
บ้านเราก็แค่พูดเรื่องข้างเลย
อย่าลืมไปดูช็อตนะพี่โรลุงช่างร้องพี่โรเต้น เดี๋ยวไปดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง
ต้อง
ไปสดคำไม่ได้ลุงลงมาแล้วมันมันบ้าไม่จริงบ้า น้องแอนอิ่ม อุ้ยเป็นคนที่กินเร็วมาก
ต้องดูต้องแอน
ช่องลุงช็อตอยู่ช่องโมโน
ไม่กินแล้วครับ
เพราะว่าคอยคอยไม่ได้ค่ะ
กินหมดละ
เอาเลย ผมกินไข่ทอดด้วย
แม่สุสนาทานข้าวยังแม่
ผมเหลือผมเหลือสเต็กกัน
พี่ดาราขอบคุณมากค่ะ
เจ็ดก็คือ
คุณตัวนาสวัสดีค่ะ
ไปออกเกียร์
แม่ก็เลยเข้าครัว
ความเกลียดยังเกลียดโง่
เกียร์ที่หก
เกลียดกระซ้ำ
บัวบัวลง
โอ้โหเข้าเข้าแล้วเข้าไปดูเสื้อแล้วแม่
แล้วไม่มีห้องหรอก
เออแม่ดูแล้ว
ทำไหนไม่ได้
ขำไหมแม่ขำ
รู้จักว่า
โอ้ ห้าพันหกร้อยชอบถูก
เอ้ยอย่าฝ่าว่าให้กินปลาเอ้ยร้อนเอ้ยแม่มันถึงงานใหม่มันเกิน
เออเราดูเราชอบถูกเนาะ
เย้งานใหม่
กินน้ำเลยที่เราไป กินน้ำด้วยกินน้ำด้วย ไม่อยากหลับอยากหวานกินน้ำกินยา
เออ โอ้ยแซ่บกว่าลุงเนาะโอ้ยแซ่บอีกแล้วลุงเนาะ เป็นค่ะถูกใจเลยค่ะ
ยังไงก็ยังก็ง่ายโอ้ย ยิ่งใหญ่ยิ่งมันไหนพักนี่
โอ้ ดู
หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
เดี๋ยวดูเจ้าของบ้านบอกทานเลย
ของเราผมหมดแล้วเสียใจด้วย
ไม่น่าเชื่อว่าลุงไม่น่าเชื่อว่าลุงจะกินขนาดนี้
ข้าวเหนียวหมดแล้วนะ
เดี๋ยวแต่ก่อน เยอะไปลูกเดี๋ยวกินไม่หมด ตักอาหารให้น้องจำปา อืมปิดไว้ลูก มดจะได้ไม่เข้า กินให้หมดนะจำปานะบอก
กินให้หมดนะจำปาถ้ากินไม่หมดโดนแน่
บอกมันนอนลงเร็ว นอนลง
นอนลงนอนลง
นอนลงเอ้ยอยากให้เกาหลังให้
นอน
เกาคอให้หน่อยเกาคางให้หน่อยเอ้ย เอ้ยอยากให้เกาให้แท้ <laughs> สวัสดีค่ะเราจะมาล้างเห็ดแกงนะคะเห็ดที่เอามาสี่ดอกนะคะ โอ้ยงามหลาย เหมือนเห็ดตับเต่าเลยเนาะ สี่ดอกงามๆเนื้อแน่นๆ ปานเห็ดละโงก ไม่มีดินเลยนะ
จะหนีพี่ทำไม
อืมจะหนีพี่ทำไม
พี่เพิ่งอาบน้ำ
เพิ่งอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเนาะ
แล้วก็ใส่หัวใจด้วย
โอ้โห
โอ้ย
ถ้าเห็ดมันมัน มันเหมือนเห็ดตับเต่าแต่ว่าอันนี้มันเป็นสีขาว
เวลาอยากกินเป็นไฟ
ไม่เป็นไฟอยู่ไหนคะ
ทำทำเป็นไฟเห็ดกันได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ทำไม
ทำไม่เป็นค่ะ
ก็ทำแบบมีดไง
ค่ะ
แต่น้องทำมีดไม่เป็นนะเพราะว่าเพราะมันคม
เหรอคะ เหรอคะ
ต้องให้ผู้ใหญ่ทำ
อ๋อค่ะ
อย่าดื้อนั่ง
อย่าดื้อนะอย่าดื้อนะนั่งรอ
นั่งรอกินอาหาร
อ่านั่งรอกินอาหารเดี๋ยวพี่ให้กินอาหาร อืม ดูสิ
มันไม่ดื้อ อย่าอ้อน
ห้ามดื้อนะ ห้ามดื้อนะ
อย่าอ้อน
เอออย่าอ้อนนะ
อ้อนก็ไม่ได้ นั่งได้ เข้าไปบ้านมันแบบ
อืม
เอ้าก็บอกตรงนั้นเลย
<laughs>
ตรงนี้เป็นที่เข้าส่วนตรงนั้นเป็นที่ที่ เก็บของมัน
อืม เนื้อแน่นมากเลยนะนี่ แสดงว่ามันจะใหญ่ไปอีกเยอะ
มันเป็นเห็ดเหรอ
เป็นเห็ดค่ะ เห็ดตีนแฮด
ทำไม
เห็ดตีนแฮด
ทำไมมันทำไมมันเหมือนฝาแมวจังเลย
อ๋อ มันสีขาวเหมือนกัน ค่ะ
ทำไมเหมือนตัวนั้นอ่ะ
เห็ดตับเต่าก็แบบนี้แหละค่ะ แต่แกงอร่อยมาก เนื้อแน่นๆ
ไม่ได้เดี๋ยวน้องจะทำอะไรให้ดูนะ
ค่ะ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อะไรคะ โอ้ ดอกที่สี่แล้ว
เซอร์ไพรส์เปิดเลยค่ะเวลา
อะไรเอ่ย โอ้
แมงเม่า
แมงเม่า
นะเซอร์ไพรส์ให้เวลาแมงเม่าไง
เหรอคะ
ใช่ค่ะ ตัวน้องชอบแมงเม่า เอามันที่มีชีวิตอยู่ไหม ยังมีชีวิตอยู่ไหม ยังไม่มีชีวิตอยู่ อะไร ตายแล้วเหรอเนี่ย
หืม
มันยังไม่มีหายใจเลยแต่ว่ามันตายแล้ว ยังทำที่หายใจให้มันเลย อย่างนี้ มันก็ตายอยู่มันยังไม่มีลมอยู่เลย เดี๋ยวทุกคนน้องจะเปิดไว้ให้มันออกไปหาเพื่อนมันได้ไหมเนี่ย
อืม
เอาหาอะไรเนี่ย เอามาเลยกระดาษ
ดูดูดูนี่
ไม่รู้เลย ไม่
ได้ตั้งเยอะ ดูสิเอามาสี่ดอกอ๋อ
เข้าใจเหรอ
ต้มก่อนนะคะ
ไม่ได้ ให้อาหารแมวเลย
จะให้ไหมล่ะ
ให้
ต้ม ต้มนานๆนะคะ ต้มนานๆ ต้มให้สุก ต้มให้จืด
เอ๊ะเป็นนานา
ค่อยๆเทให้มันนะลูก เออ ค่อยๆเทให้มัน
มากิน
อืม กิน นั่นแหละ พอแล้ว
แล้วอีกตัวหนึ่งล่ะ
พอแล้วลูก มันได้ครบแล้ว จำปาอยู่ที่นู่น
เอา
จำปาไม่มา
โอ๊
อืมปิดแล้วปะ
ย
ให้แม่เก็บมา เดี๋ยวกินหมดค่อยตักให้ใหม่เนาะ
ถ้าจำปามาแล้วก็จำปาใช่ไหม
อืมถ้าจำมา
ต้องให้จำปาฝั่งนี้
จ้ะ
แก้เพื่ออะไร
ถ้าจำปามาก็ให้จำปา ไป เสร็จแล้ว
และแมงมุมล่ะ
แม่บุญหายไปไม่กลับมาว่าไงคะ ว่าไงคะ หิวเหรอลูก หืม หิวเหรอลูก แม่ หิวเหรอลูก หืม หิวเหรอจ๊ะ เข้าแถว ค่ะ ค่ะ หมดแล้วเหลือถุงเดียว มันจะหิวละสิ ซอยแล้วก็ต้มไว้นะคะแกงพรุ่งนี้เนาะ เขาบอกว่า ให้เอาข้าวใส่นะ ถ้าข้าวดำก็แสดงว่ากินไม่ได้ แต่แม่เพียรเอาไปแกงแล้วเมื่อวานนี้ว่าจะโทรถามแม่เพียรอยู่ว่า ว่าจะโทรถามแม่เพียรอยู่ว่า แม่เพียรกินได้เยอะ กินหรือเปล่าเห็ดที่เอาไปน่ะ อ้าวไหนแม่ดาเอาข้าวลงไป ไหนข้าวไปไหนอุ้ยข้าวก็ยังขาวเหมือนเดิมเลย ข้าวก็ไม่เปลี่ยนสีเลยเนี่ย แม่ดาเอาข้าวลงไปปั้นหนึ่งนี่ ข้าวก็ยังขาวเหมือนเดิมเลย โอ้น่ากินมากเลยนะนี่ พรุ่งนี้ค่อยแกง